ครับผม
คืออยากให้ทุกคนสร้างกำลังใจอย่าอยู่ว่างเปล่าเลยชีวิตเรามีค่าทุกชั่วโมงทุกนาที
ครับ
ใช่ไหมทำประโยชน์ให้เกิดแก่ตัวเองแล้วก็เกิดกับเพื่อนมนุษย์
ครับ
โอ้เราทำงานแล้วได้กำลังด้วย ได้ประโยชน์แก่ แก่เพื่อนมนุษย์ด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาที่ตลาดสำโรงใต้นะครับ เดินมาตามถนนปู่เจ้า คนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกับคุณยายที่อายุ แปดสิบ ปี วันนี้อยากจะให้ตาแนะนำชื่อหน่อยครับว่าชื่ออะไรครับตาครับ
นายเวกโอทอง
อ๋อนายเบกโอทองทำไมตาต้องมาเข็นรถอย่างเงี้ยครับ
คือว่าไม่อยากอยู่ว่างทำ
อ๋อ
ทำงานเป็นประโยชน์
ครับครับ
ทำงานเป็นประโยชน์
ขายขายอย่างนี้นะขายอะไรได้ได้ได้อะไรได้เงินเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
วันหนึ่งประมาณสามสี่สิบบาท
วันหนึ่งสามสี่สิบบาท
อ่า
ตาอยู่ได้เลยครับผมสามสิบสี่บาท
เพราะว่าอยู่ได้อาศัยกินข้าวที่พระเหลือ <laughs> อันนี้ไม่ต้องลงทุนอะไร
อ๋อ ครับ ตาพักอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เพราะว่า อยู่ที่วัดนอนวัด
อยู่ที่วัด
ดูจากอาจารย์อาจารย์ให้อยู่
อ๋อรู้จักอาจารย์ พักอยู่ที่วัดครับผม
อ่าแล้วอาจารย์ก็ดีใจดี
ตอนนี้ตาอายุเท่าไหร่ครับผม
แปดสองครับ
แปดสอง โอ้โห
ครับ
ตาไม่มีลูกเหรอครับผม
ไม่ได้แต่งงานมีแต่หลาน
ไม่ได้ มีแต่หลาน อ๋อ ไม่ได้แต่งงานเลย
ครับ
ยังอยู่กับหลาน
อ่า
ครับ
ไม่ก็มันไม่มีเนื้อคู่
ครับ อ๋อไม่มีเนื้อคู่
หมอดูอ่ะไม่มีเนื้อคู่ทำงานอยู่
ครับ ครับ
จี เอส
ทำงานอยู่ จี เอส
อ่าตอนนั้นคึกคักมาก
แล้วตามาเก็บอย่างนี้นานหรือยังครับผม
ผมไม่ได้เก็บหรอกเขาให้
อ๋อ เขาให้ เข็นรถมาเขาก็ให้มา
<laughs> เออเขาให้มาเนี่ย
แล้วแล้วก็ไปขายต่อเนาะ
ไว้ขายต่อที่
อ๋อ แล้วตาดู
ที่
ดู ดูขาตาเป็นอะไรครับ ตาขา เนี่ย
ขามันเลือดไม่ค่อยดี
อ๋อ
ไปหาหมอหมอให้ยาละลายริ่มเลือดมา
ครับ
มากิน
อ๋อ ตอนนี้ตามีบัตรประกบัตรประชาชนอยู่ใช่ไหมครับผม
ครับ
อ๋อ แล้วได้เงินคนแก่ไหมครับผม
คนสูงอายุตามอายุเจ็ดสิบแปดสิบเงี้ยได้
อ๋อ ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
ครับ อ๋อ แล้วพอใช้ไหมครับตาอย่างเงี้ย วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยพอใช้ไหม
ก็ก็พอว่าอาศัยกินข้าววัด <laughs> อาศัยว่าข้าววัดที่เรามี
นะ อ๋อ อาศัยข้าววัด
เออเราก็พอ
ครับครับ ครับ ตาครับ ตามีแรงบันดาลใจยังไงถึง อ่า ไม่ ไม่ท้อถอยถึงมาเข็นรถอย่างนี้ทุกวันครับ
มันแรง
ตาสร้างกำลังใจยังไงมั้งครับ
มันแรงใจคือว่าเรามีชีวิตอยู่ทำงานไหวก็ทำไปเลย
เอ่อ
อย่าให้ว่างเปล่า
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดสองครับ
แปดสิบสองแล้วโอ้โห
ครับ
แต่ตายังไหวอยู่ใช่ไหมครับ
ยังไหวอยู่
คือตายังสู้ต่อเนาะ
ครับสู้ไป
คือถ้าเกิดยังมีแรงอยู่เราต้องทำงานใช่ไหมตานะ
ใช่ใช่ไม่ให้วันเวลา
ครับครับโอเค ถ้าเกิดมีคนอยากจะช่วยตานะ
ครับ
อยากจะช่วยตาเนี่ยมาเจอตาได้ที่ไหนครับ
ที่วัดสำโรงใต้
อ๋อตาจะอยู่วัดสำโรงใต้เนาะ
อ่าหรือจะเข็นรถอยู่ข้างๆถนนเนี่ย
ครับ เออแล้วตาเข็นมาเวลาเท่าไหร่ครับผม
ประมาณสิบโมงเศษ
สิบโมงแล้วกลับก็คือเวลาประมาณห้าโมงใช่ไหมตา
ครับ ห้า
ประมาณนี้จะกลับบ้านใช่ไหม
ห้าประมาณหกโมงเจ็ดโมง
อ๋อ ครับครับ
ประมาณนี้ก็กลับวัด
ครับครับ ตาอยากจะฝากอะไรถึงผู้ชมบ้างครับ ตาครับ อยากให้ตาฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านด้วยครับผม
อย่าอยู่ว่างเปล่าเลยชีวิตเรามีค่าทุกชั่วโมงทุกนาที
ครับ
ใช่ไหมทำประโยชน์ให้เกิดกับตัวเองแล้วก็เกิดกับเพื่อนมนุษย์
ครับ
ผมต้องการงั้น
ครับ
เราทำงานแล้วได้กำลังด้วย ได้ประโยชน์แก่ แก่เพื่อนมนุษย์ด้วย ไม่ไม่เสียเวลาเปล่าประโยชน์
ครับ
ทำทำไหวนะถ้าทำไม่ไหวก็พักไป
คือ
<laughs> ถ้าทำไหวยังมีแรงอยู่ก็สู้ไป
ครับ คือถ้ามีแรงอยู่ก็สู้นะตาเนาะ
ครับ
ครับ
สู้
คือเราชีวิตเราเกิดมาต้องสู้นะครับนะอย่ายอมแพ้
ครับชีวิต อย่ายอมแพ้ชีวิตต้องสู้
ครับแม้
เอาวันเวลาให้มันเป็นประโยชน์
ครับ
ให้เป็นประโยชน์